โอเคสวัสดีครับ วันนี้พบกับทีนิสนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูเอ่อการ renovate โรงเรือนของเรานะครับ อันนี้พี่ชื่ออะไรนะช่างโบนะครับ
สวัสดีครับ ผมช่างโบ้ครับผม
อ่า จากอุ้ยจากที่ไหนนะครับ
จากนครราชสีมาครับผมรับติดตั้งทั่วประเทศ
โอเค เพจชื่ออะไรนะครับพี่
เพจ
มีเพจไหม Facebook อะไรนะครับ
มีมีเฟซบุ๊กครับผม ช่างโบ้รับสร้างโรงเรือนปลูกผักทั่วไป
โอ
ครับผม
โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับจะพา <laughs> พามาดูกระบวนการวันแรกนะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง โอเค เดี๋ยวให้พี่โบพาทัวร์ โอเค อ่ะ อันนี้วันนี้เราทำอะไรกันบ้างครับพี่โบ
เอาขั้นแรกอ่าตอนนี้หาหมุดครับผมหาผัง
หาหมุดก่อน
ผังโรงเรือน ตอนนี้ก็ได้แนว โรงเรือนได้องศาได้ฉาก แต่โต๊ะบิดไปนิดนึงต้องขยับภายหลัง
โอเค อ่า
ครับผม
อันนี้โต๊ะเราทำเบี้ยวตั้งแต่ต้น <laughs> โอเค
ขยับแก้ไขนิดหน่อย
โอเค
แก้ไขได้
ครับ อันนี้พี่โบก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตีผังเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเสาก็จะลงตรงนี้เนาะ
ตรงมุมครับผม นี้จะเป็นเสาเสามุมโรงเรือน
ตรงมุมทั้งหมด อ่า แล้วก็ตรงนู้น
ตัวนี้จะเป็น แบบสามหลังครับผม มีรางน้ำตรงกลาง
อืม
ครับผม โรงเรือนขนาดหน้ากว้างอ่าหกเมตร แล้วก็เก้าเมตร แล้วก็หกเมตร มีรางน้ำตรงกลาง
อืม สิบเมตรไม่ใช่เหรอพี่โบ เก้าหรือสิบนะ
เก้าครับผมตัวนี้
อ๋อ
ครับผม
<laughs> อ๋อ แต่ว่าไอตัวสิบไอ้ไอ้นี่ต้องสิบ
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ
วัดวัดโรงเรือนแล้วก็จะได้หน้ากว้าง
นี่
ยี่สิบเอ็ด เมตร หกสิบ เซนอ่ารางน้ำรางละสามสิบ
ยี่สิบเอ็ดเมตรหกสิบเซน
เซน
โอเค
ครับผม
อ่า เดี๋ยว ไอตัว อ่ะ พอเราได้ผังแล้ว เดี๋ยววันต่อไปเราก็จะมา
อ่าเทเทปูนครับผม
ขุดใช่ไหมครับ
วันวันนี้น่าจะได้ขุดหลุม
ทำ อ่า ขุดหลุมก่อน
ครับผม ขุดหลุมอ่าลึก
หลุม
หกสิบ เซน กว้าง สามสิบคูณสามสิบ ลึก หกสิบ ครับผม
โอเค ลึกหกสิบ แล้วก็ ฝังเสาลงไปเนาะแล้วก็เทปูนทับ
ครับผม เทปูนทับให้แน่น
โอเค
แล้วก็จะได้ทำทางทางแสงไม้ไว้ก่อน
อ่า เดี๋ยว เออ แป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้นะครับ เออ ถ้าดูจากตรงนี้ ไอ้เส้นนั้นก็คือเป็นเส้นที่ช่างโบเขาตีไว้ให้มันตรงแล้วเนาะ
ครับผมตรงแล้วครับผม
อืม แต่อันนี้โต๊ะเราวางไว้เบี้ยวกันตั้งแต่แรก ก็เลย เอ่อ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นล้ำโรงเรือนมาหน่อย แต่เราจะขยับแค่สามโต๊ะ
ครับผมขยับสามโต๊ะ
ใช่ไหมครับ โอเค แต่ถ้าเราไปดูข้างหลังนะ โอเค อ่ะ นี่นะครับ อันนี้เป็นข้างหลัง ถ้าอะไรวะพี่ <laughs> ถ้าข้าง ถ้าเราขยับไปข้างหน้าใช่ไหมข้างหลังจะเป็นยังไงนะ
ใช่ครับผม อ่าข้างหลังมันก็จะติดโต๊ะอ่ามุมมุมมุมกลาง
อ๋อ
แล้วแล้วโรงเรือนมันจะได้ขยับโต๊ะเยอะ
อ๋อ
ครับผม
นี่ติดตรงนี้
ขยับเป็นสิบ สิบโต๊ะก็เลยเลือกที่จะขยับแค่สามโต๊ะแทน
อืม โอเค โอเค วันนี้ก็ตีผังประมาณนี้แล้วเดี๋ยวขุดหลุม
ครับผม
โอเค เดี๋ยวให้พี่โบพาไปดูเหล็กของเราหน่อย อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยว อ่ะ พี่โบยืนแถวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเหล็กกันนะครับ ว่าเหล็กพี่โบเลือกอะไรให้ผมบ้าง
ครับผมก็จะมีเหล็กอ่าไล่ตั้งแต่ตัวเล็กขึ้นมา
อ่า ครับ
อ่าใช้เหล็กหกขุนหรือสามทับสี่
ครับ
ตัวนี้จะหนา หนึ่งจุดห้า
อ่า
ครับผม
ครับ
อ่าเหล็กค้ำยันเหล็กแปรร้อยข้างตัวนี้ผมเลือกใช้มาให้คุณนัทเป็น หนึ่งจุดสอง
ครับ
อ่าครับผม
หนา หนึ่งจุดสอง
หนา หนึ่งจุดสอง ขนาดหนึ่งนิ้ว
อืม
ตัวนิ้วนิ้วสองหรือหนึ่ง หนึ่งทับสี่ที่เขาเรียกกันตามช่างตัวนี้ หนึ่งจุดหก ครับผม
หนึ่งจุดหกมิล
ความหนา หนึ่งจุดหก แล้วก็จะมีอ่าเหล็กสองนิ้ว
อ่า
อ่าตัวนี้จะเป็นผมหาซื้อปลายเรียบไม่ได้ผมได้ปลายเกลียวมาตัวนี้จะเป็นเหล็กคาดเหลือง
โอเค ครับ
ตัวนี้หนา หนึ่งจุดแปด ครับผม
หนึ่งจุดแปด อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ
ตัวนี้เป็นเสาโรงเรือน
อ่า
อ่า ตัวที่มีรางน้ำครับผม
โอเค
ครับผมแล้วก็จะมีตัวท้องรางตัวนี้
อืม
มันจะวางรางน้ำเพื่อจะให้มันเดินได้
อืม
เป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้ว
ครับ
ขนาด หนึ่งจุดสอง ครับผม
อืม ตัวรางน้ำยังไม่มาใช่ไหมพี่
ตัวรางน้ำมาแบบนี้เลยครับผม
อ๋อเนี่ยเหรอ อ่าแล้วเราพับยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูขั้นตอนตอนพับอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอเค
ครับผม
พับเองเหรอ
พับเองตัวนี้ไม่มีรอยต่อครับผมยาว ยี่สิบสาม เมตร
โอเค ลึกเท่าไหร่นะ สามสิบเซน
ลึก สามสิบ เซนครับผมกว้าง สามสิบ ลึก สามสิบ
อ่า โอเค อันนี้เดี๋ยวต่อไปให้พี่โบอธิบายนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอน ตอนแรกไอ้นี่เป็นคาดเหลืองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมอันนี้คาดเหลืองอ่ามันจะมีเหล็กอยู่สามคาด
อ่า อืม
ก็จะมีคาดแดงตัวนี้บางสุด
ครับ
แล้วก็จะมีคาดเหลืองตัวกลางคาดน้ำเงินตัวหนาสุด
อืม อืม
ตัวคาดน้ำเงินถ้าเกิดเป็นยี่ห้อนี้ก็จะอยู่ที่ขนาด สองจุดสาม
สองจุดสามมิล
ความหนา สองจุดสาม มิล
อืม
ความอ่าตัวแดงตัวบางก็จะ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก
อ่าฮะ
ครับผม
โอเค
อ่าเหล็กเหล็กบางยี่ห้อมาไม่มีคาด
อืม
ครับผมแต่ว่าพ่นสีมา ก็จะประมาณนี้ครับผม
อืม
อยู่ที่ความหนาที่เราเลือกก็มีมีตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ถึง สอง มิลครับผม
อืม
อยู่ที่เราเลือกไม่มีคาดก็หนาได้ครับผม
อือฮึ อืม อืมอืมโอเค แล้วอย่างอันนี้เป็นเหล็กคาดแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเหล็กคาดแดง
แต่ว่าหนาเท่า
หนาหนาเท่าไอ้ตัวตัวไม่มีคาด
อ่าหนึ่งจุดสองมิล
หนึ่งจุดสอง มิล
โอเค อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไร จั่ว <laughs> จั่วโค้งที่พี่โบเชื่อมมาตั้งแต่
จั่วจั่วโค้ง
เอ่อที่บ้านเขานะครับ ก็เดี๋ยวมาถึงแล้วก็
ประกอบ
ประกอบเลยแป๊บเดียวเสร็จ
ใช่ครับผม ตัวนี้จะเป็นกึ่งกึ่งน็อกดาวน์ครับผม
อ๋อ
ไม่น็อกดาวน์ร้อย
<laughs> โอเค
น็อกดาวน์ร้อยราคามันแพง
ไปเลย <laughs> โอเค มีอะไรอีกไหมวะไม่มีแล้วมั้งมีอะไรอีกไหมครับ
เป็นตัวท้องรางน้ำ
อืม
ครับผม
ท้องรางน้ำ
แล้วแต่ไอเดียช่าง
อ๋อแล้วแต่เดี๋ยว อันนี้ไม่เคยเห็นอืม
ทำให้มันแข็งแรง
เออ
และให้มันรวดเร็วในการติดตั้งมากที่สุด
อ่า
เพื่อจะได้ลดเวลาในการลูกค้ามาดูแล
ละ อืมอืมแล้วอันนี้เราก็ slope ไปด้านหลังเนาะครับ
ครับผมตัวนี้
น้ำออกไปด้านหลังนู่น
ตัวนี้จะ slope slope ให้มันไหลไปด้านหลัง slope ตัวนี้สิบห้าเซน
สิบห้าเซน
ครับผมแต่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
อืม
ต้องต้องถ่ายระดับดูเพราะว่าความความยาวของโรงเรือนยี่สิบสามเมตรเราไปมองดูไม่ไม่รู้ว่าเขา slope ให้หรือไม่ slope ให้ต้องใช้กล้องยิงระดับเท่านั้นถึงจะถึงจะรู้
อืม อืม ครับ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเรามาดู <laughs> ไอ้นี่กัน <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค อันนี้ก็พี่โบทำนะครับ กี่ปีแล้วนะพี่โบ อันเนี้ย
น่าจะเข้าปีที่สองนะครับ
สองเหรอ
สองกว่าสองปีกว่า
อ๋อตอนนั้นเราทำตอนโควิดนี่หว่าใช่ปะหลังโควิดมานิดนึง ใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
โอเคก็ยังอยู่ดีนะครับอืม
ยังแข็งแรง
แข็งแรงดี มีแค่ประตูนะ <laughs> ประตูเบี้ยวเดี๋ยวพี่โบแก้ให้เนาะ
ประตูตก ครับผมได้ครับ
โอเค โอเค วันนี้วันแรกก็แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาดูพี่โบขุดหลุม เอ้ย ขุดหลุมวันนี้ใช่ปะ
วันนี้ก็ไม่เสร็จครับผม
เอาวันนี้ไม่เสร็จเดี๋ยว
เยอะมากหลุม
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัดวิดีโอต่อ
ครับ
เดี๋ยวบ๊ายบาย
ครับ
อ่ะบ๊ายบายหน่อย
ครับ บ๊ายบายครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ
<laughs>